สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านที่ชอบเรื่องเล่าลึกลับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ไขปริศนาหลอน ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว ไปรับฟังความหลอนกันในตอนที่หนึ่งของเรื่อง วิญญาณในบ้านร้าง ตอนที่หนึ่ง การมาเยือน
แสงอาทิตย์ยามบ่ายคล้อย ฉาบทาชนบทให้เป็นสีทองอร่าม แต่กลับไม่สามารถขับไล่ความอึมครึมที่เกาะกุมบ้านร้างหลังเก่าออกไปได้ พราว หญิงสาววัย ยี่สิบแปด ปี ผู้มีใบหน้าซีดเซียวและดวงตาที่มักจะหม่นเศร้า ก้าวลงจากรถกระบะของต้น เพื่อนสนิทของเธออย่างเชื่องช้า ต้นในวัย สามสิบ ปี รูปร่างสูงโปร่งและเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงาน เขาคือช่างภาพอิสระผู้ร่าเริง แต่สำหรับพราวแล้ว เขากลับเป็นดัง anchor ที่ยึดเหนี่ยวเธอไว้กับโลกแห่งความเป็นจริง หลังจากที่น้องชายของเธอจากไปในอุบัติเหตุเมื่อหลายปีก่อน พราวก็จมดิ่งลงสู่ห้วงแห่งความเศร้าโศกและความรู้สึกผิด การมองเห็นวิญญาณได้ตั้งแต่เด็ก กลายเป็นภาระหนักอึ้ง แต่เธอก็ยังคงเชื่อมั่นว่า สักวันหนึ่ง เธอจะสามารถช่วยวิญญาณที่หลงทางให้พบทางสงบสุขได้ ถึงแล้วพราว ต้นหันมายิ้มให้ พราวตอบรับด้วยรอยยิ้มบางเบาที่แทบจะมองไม่เห็น บ้านหลังนี้ดูเก่าแก่กว่าที่คิดนะ ใช่ เขาบอกว่ามันถูกทิ้งร้างมานานแล้ว ตั้งแต่มีเรื่องเกิดขึ้น ต้นพูดพลางกวาดสายตามองไปรอบๆ ฉันได้รับงานถ่ายภาพที่นี่ พร้อมกับถือโอกาสมาเยี่ยมญาติที่เคยอยู่ที่นี่ด้วย บ้านไม้สองชั้นตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางต้นไม้ใหญ่ที่โอบล้อม เงียบสงัดไร้ซึ่งเสียงใดๆ บรรยากาศรอบข้างดูเหมือนจะหยุดนิ่ง ราวกับกาลเวลาไม่เคยผ่านเข้ามา พราวสัมผัสได้ถึงความผิดปกติทันทีที่ก้าวเท้าลงจากรถ ขนแขนของเธอเริ่มลุกซู่ แสงวิบวับประหลาดสะท้อนจากมุมบ้าน พร้อมกับรอยยิ้มบางเบาที่ปรากฏและเลือนหายไปอย่างรวดเร็ว ต้นซึ่งกำลังง่วนอยู่กับการเตรียมกล้องถ่ายรูป ไม่ได้สังเกตเห็นสิ่งผิดปกติที่พราวสัมผัสได้เลย เข้าไปดูกันเถอะ ต้นชวนพลางเดินนำไปที่ประตูหน้าบ้าน พราวเดินตามไปอย่างลังเล ประตูไม้บานใหญ่เปิดออก เผยให้เห็นโถงทางเข้าที่เต็มไปด้วยฝุ่นผงหนาเตอะ แสงแดดส่องลอดเข้ามาจากหน้าต่างที่สกปรกจับใจ เผยให้เห็นหยักใยที่ห้อยระโยงระยางจากเพดาน โห ฝุ่นเยอะจริงๆ ต้นพึมพำ สงสัยต้องทำความสะอาดกันยกใหญ่เลย ทั้งสองเริ่มสำรวจภายในบ้าน ห้องโถงกว้างขวางมีเฟอร์นิเจอร์เก่าๆ ปกคลุมด้วยผ้าคลุมสีไวที่ซีดจาง ต้นเริ่มบันทึกภาพด้วยกล้องของเขา ส่วนพราวเดินไปรอบๆอย่างช้าๆ สายตาของเธอจับจ้องไปที่ภาพถ่ายเก่าๆบนผนัง ภาพครอบครัวที่ดูมีความสุขในอดีต แต่บัดนี้กลับเต็มไปด้วยคราบฝุ่นและร่องรอยของกาลเวลา โต๊ะหนังสือที่เต็มไปด้วยหนังสือเก่า และของเล่นเด็กที่ถูกทิ้งไว้กลางพื้น ราวกับเจ้าของเพิ่งจะวางมันลงไปเมื่อครู่ นี่ ต้น ดูนี่สิ ตุ๊กตาหมีตัวเก่าที่วางอยู่บนเก้าอี้ ดวงตาของมันเลื่อนหลุดออกไปข้างหนึ่ง คงเป็นของเด็กๆที่เคยอยู่ที่นี่ คงงั้นแหละ ต้นตอบโดยไม่ละสายตาจากช่องมองภาพ บ้านหลังนี้คงมีเรื่องราวมากมายที่น่าสนใจ
พราวรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ออกมาจากตุ๊กตาตัวนั้น แต่เธอก็พยายามสะบัดความคิดเหล่านั้นออกไป เธอก้าวเข้าไปในห้องที่อยู่ถัดไป เป็นห้องนอนที่มีเตียงเหล็กเก่าๆ และตู้เสื้อผ้าไม้ที่บานพับหลุด ห้องนี้มืดกว่าห้องอื่นๆ แสงแดดส่องเข้ามาไม่ถึง พราวรู้สึกหนาวเย็นขึ้นมาอย่างกระทันหัน ทันใดนั้น สายตาของเธอก็สะดุดเข้ากับเงาตะคุ่มๆที่มุมห้อง เด็กหญิงคนหนึ่งกำลังนั่งเล่นตุ๊กตาอยู่ ผมยาวสลวยสีดำขลับประบ่า ใบหน้าเล็กๆของเธอหันมามองพราว ดวงตาแก้วใส สะท้อนความเศร้าโศกอย่างลึกล้ำ พราวตกใจจนสำลักเกลือ หายใจถี่รัว เธอรู้ทันทีว่าสิ่งที่เธอกำลังเห็นอยู่นั้น ไม่ใช่คนมีชีวิต นั่นคือวิญญาณ เธอพยายามที่จะเอื้อมมือไปสัมผัสมือนุ่มๆของเด็กหญิงคนนั้น แต่เด็กหญิงแก้วก็หายวับไปอย่างรวดเร็ว ราวกับคน ก่อนที่จะหายตัวไปยังห้องอื่น พราวแทบจะยืนไม่ไหว เธอหายใจติดขัด หัวใจเต้นรัวเหมือนกลองศึก เธอพยายามรวบรวมสติและเดินกลับไปที่โถงใหญ่ ระหว่างทางกลับ เธอได้ยินเสียงสะอื้นเบาๆ คล้ายเด็กพลัดหลง มันเป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความเหงาและความเจ็บปวด พราว เป็นอะไรหรือเปล่า ต้นรีบวิ่งเข้ามาหาเธอด้วยใบหน้าที่ตื่นตระหนก เมื่อได้ยินเสียงประตูกระแทกจากห้องที่พราวเพิ่งเดินออกมา เขาพบพราวหน้าซีดเผือด ตัวสั่นเทาไปหมด ไม่มีอะไร พราวพยายามตอบด้วยเสียงที่สั่นเครือ แค่ตกใจน่ะ ต้นมองพราวอย่างสงสัย แต่ก็ไม่ได้ซักไซ้อะไรมากไปกว่านั้น เขารู้ดีว่าพราวมีเรื่องที่เก็บซ่อนไว้มากมาย และเขาไม่ต้องการที่จะทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจไปกว่านี้ อืม เอาละ เรามาพักกันก่อนดีกว่า ต้นพูดพลางจูงมือพราวไปนั่งบนเก้าอี้ตัวเก่าในห้องโถง ฉันจะไปหาน้ำมาให้ดื่มนะ
พราวพยักหน้าอย่างช้าๆ เธอนั่งนิ่งอยู่บนเก้าอี้ ดวงตาของเธอกวาดมองไปรอบๆ ราวกับจะค้นหาบางสิ่งบางอย่าง เธอสัมผัสได้ถึงการปรากฏตัวของวิญญาณเด็กหญิงคนนั้นอีกครั้ง คราวนี้มันอยู่ใกล้กว่าเดิม เธอได้ยินเสียงสะอื้นที่ชัดเจนขึ้น และสัมผัสได้ถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านเข้ามาในร่างกาย หนู หนูอยู่ที่นี่ใช่ไหมอะพราวพูดออกไปเบาๆราวกับกระซิบ วิญญาณเด็กหญิงแก้วปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง ยืนอยู่ตรงหน้าเธอ ใบหน้าเล็กๆ เต็มไปด้วยน้ำตา พราวพยายามพูดคุยกับวิญญาณหญิงสาว ด้วยน้ำเสียงที่โอบอ้อมอารีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่ต้องกลัวนะ ฉันไม่ทำอะไรหนูหรอก เธอพูดพลางยื่นมือออกไปช้าๆ ฉันแค่อยากคุยกับหนู แต่เด็กหญิงแก้วก็ยังคงร้องไห้และสั่นด้วยความกลัว เธอถอยห่างจากพราวไปเล็กน้อย ราวกับยังไม่ไว้วางใจ พราวเข้าใจดีถึงความรู้สึกนั้น เธอเคยเป็นแบบนั้นเช่นกันในตอนที่น้องชายของเธอจากไป เธอรู้สึกโดดเดี่ยวและหวาดกลัว จนกระทั่งพบกับต้นที่คอยอยู่เคียงข้างเสมอ ฉันก็เคยสูญเสียคนที่รักไปเหมือนกัน พราวพูดด้วยเสียงที่อ่อนโยน น้ำเสียงของเธอสั่นเครือเล็กน้อย เมื่อนึกถึงน้องชาย ฉันรู้ว่ามันเจ็บปวดแค่ไหน ที่ต้องอยู่คนเดียว เด็กหญิงแก้วเงยหน้าขึ้นมามองพราว ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยคำถาม พราวเล่าเรื่องราวของเธอให้น้องฟัง เรื่องราวการสูญเสียน้องชาย เรื่องราวของความรู้สึกผิด และความเศร้าโศกที่กัดกินหัวใจเธอมานานหลายปี เธอเล่าว่าเธออยากจะช่วยเหลือน้องชายของเธอ แต่ก็ไม่สามารถทำได้ เธอรู้สึกเหมือนกับว่าเธอได้ทอดทิ้งเขาไป ขณะที่พราวกำลังเล่าเรื่องราวอยู่นั้น เด็กหญิงแก้วก็หยุดร้องไห้ เธอจ้องมองพราวด้วยแววตาที่เริ่มจะเข้าใจ พราวรู้สึกได้ถึงความเชื่อมโยงบางอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างเธอกับวิญญาณเด็กหญิงคนนี้ ราวกับว่าพวกเขากำลังแบ่งปันความเจ็บปวดซึ่งกันและกัน พราวพยักหน้าอย่างช้าๆ เธอนั่งนิ่งอยู่บนเก้าอี้ ดวงตาของเธอกวาดมองไปรอบๆ ราวกับจะค้นหาบางสิ่งบางอย่าง เธอสัมผัสได้ถึงการปรากฏตัวของวิญญาณเด็กหญิงคนนั้นอีกครั้ง คราวนี้มันอยู่ใกล้กว่าเดิม เธอได้ยินเสียงสะอื้นที่ชัดเจนขึ้น และสัมผัสได้ถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านเข้ามาในร่างกาย หนู หนูอยู่ที่นี่ใช่ไหมอะพราวพูดออกไปเบาๆราวกับกระซิบ วิญญาณเด็กหญิงแก้วปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง ยืนอยู่ตรงหน้าเธอ ใบหน้าเล็กๆ เต็มไปด้วยน้ำตา พราวพยายามพูดคุยกับวิญญาณหญิงสาว ด้วยน้ำเสียงที่โอบอ้อมอารีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่ต้องกลัวนะ ฉันไม่ทำอะไรหนูหรอก เธอพูดพลางยื่นมือออกไปช้าๆ ฉันแค่อยากคุยกับหนู แต่เด็กหญิงแก้วก็ยังคงร้องไห้และสั่นด้วยความกลัว เธอถอยห่างจากพราวไปเล็กน้อย ราวกับยังไม่ไว้วางใจ พราวเข้าใจดีถึงความรู้สึกนั้น เธอเคยเป็นแบบนั้นเช่นกันในตอนที่น้องชายของเธอจากไป เธอรู้สึกโดดเดี่ยวและหวาดกลัว จนกระทั่งพบกับต้นที่คอยอยู่เคียงข้างเสมอ ฉันก็เคยสูญเสียคนที่รักไปเหมือนกัน พราวพูดด้วยเสียงที่อ่อนโยน น้ำเสียงของเธอสั่นเครือเล็กน้อย เมื่อนึกถึงน้องชาย ฉันรู้ว่ามันเจ็บปวดแค่ไหน ที่ต้องอยู่คนเดียว เด็กหญิงแก้วเงยหน้าขึ้นมามองพราว ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยคำถาม พราวเล่าเรื่องราวของเธอให้น้องฟัง เรื่องราวการสูญเสียน้องชาย เรื่องราวของความรู้สึกผิด และความเศร้าโศกที่กัดกินหัวใจเธอมานานหลายปี เธอเล่าว่าเธออยากจะช่วยเหลือน้องชายของเธอ แต่ก็ไม่สามารถทำได้ เธอรู้สึกเหมือนกับว่าเธอได้ทอดทิ้งเขาไป ขณะที่พราวกำลังเล่าเรื่องราวอยู่นั้น เด็กหญิงแก้วก็หยุดร้องไห้ เธอจ้องมองพราวด้วยแววตาที่เริ่มจะเข้าใจ พราวรู้สึกได้ถึงความเชื่อมโยงบางอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างเธอกับวิญญาณเด็กหญิงคนนี้ ราวกับว่าพวกเขากำลังแบ่งปันความเจ็บปวดซึ่งกันและกัน อ๋อ นั่นเป็นเรื่องราวที่ทำให้ หลังจากที่พราวเล่าเรื่องจบ เธอก็สังเกตเห็นลูกตุ๊กตาที่พังเก่าตกอยู่บนพื้น เธอหยิบมันขึ้นมาอย่างช้าๆ ผ้าพันคอสีซีดจางพันรอบคอของตุ๊กตา พราวชำเลืองเห็นชื่อ แก้ว เขียนไว้ด้านหลังผ้าพันคอด้วยลายมือหวัดหวัด เด็กหญิงแก้วหันมายิ้มให้พราวอย่างเงียบๆ ราวกับดีใจที่มีใครสักคนเข้าใจความรู้สึกของเธอ ใบหน้าของแก้วที่เคยเต็มไปด้วยความเศร้าโศก เริ่มมีแววตาที่ผ่อนคลายลง พราวรู้สึกอบอุ่นในหัวใจ เธอรู้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของบางสิ่งบางอย่าง บางสิ่งที่อาจจะช่วยให้เธอได้เยียวยาบาดแผลในใจของตัวเอง และช่วยให้วิญญาณเด็กหญิงแก้วพบทางสงบสุข แก้วใช่ไหม พราวถามเบาๆ เด็กหญิงแก้วพยักหน้าช้าๆ ฉันชื่อพราว ยินดีที่ได้รู้จักนะ ตนกลับมาพร้อมกับแก้วน้ำสองใบ เขามองภาพตรงหน้าอย่างสงสัย พราวที่นั่งอยู่บนพื้นกำลังพูดคุยกับตุ๊กตาเก่าๆในมือของเธอ แต่ต้นก็ไม่ได้พูดอะไร เขาวางแก้วน้ำลงบนพื้นข้างๆพราว แล้วนั่งลงข้างๆเธอ
เป็นอะไรไปพราว ต้นถามด้วยน้ำเสียงที่เป็นห่วง พราวหันมายิ้มให้ต้น ไม่มีอะไรหรอกต้น แค่ ฉันคิดว่า ฉันเจอเพื่อนใหม่แล้ว ต้นมองพราวอย่างไม่เข้าใจ แต่เขาก็ไม่ได้ซักถามอะไรมากกว่านั้น เขารู้ว่าพราวมีความสามารถพิเศษที่เขาไม่เข้าใจ และเขาก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ในคืนนั้น พราวไม่ได้หลับลงเลย เธอรู้สึกถึงการปรากฏตัวของแก้วอยู่ตลอดเวลา วิญญาณเด็กหญิงวนเวียนอยู่รอบๆเธอ ราวกับต้องการที่จะอยู่ใกล้ๆพราว พราวรู้สึกถึงความเหงาและความอ้างว้างที่แผ่ออกมาจากแก้ว และเธอก็รู้ว่า เธอจะต้องช่วยแก้วให้ได้
ก็จบกันไปแล้วนะครับ กันในตอนที่หนึ่งกับซีรีส์วิญญาณในบ้านร้าง เป็นยังไงกันบ้างครับ แต่ถ้าชอบเรื่องเล่าหลอนๆแบบนี้ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามช่องไขปริศนาหลอนของเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ